พี่น้องมี สิ่งที่ผมย้ำมาตั้งแต่แรกนะครับคือว่าถ้าเราสังเกตดีๆนี้เนี่ยหลายครั้งเราจะคิดว่า ผู้เผยพระวจนะเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเขาคือผู้เผยพระวจนะที่มาจากพระเจ้าเราจะคิดว่าเขาเทศนาเก่งหรือเปล่า เขา นำนมัสการได้ดีไหมเขาเผยพระวจนะได้แม่นหรือเปล่านะครับผมอยากจะบอกว่านั่นไม่ใช่ตัวชี้วัดที่ถูกต้องนะครับ เราคงเห็นภาพแล้วว่าการทำการอัศจรรย์เต็มด้วยฤทธิ์อำนาจเนี่ยไม่ได้เป็นเครื่องชี้วัดนะครับผม เราตัดออกไปได้นะเพราะพระคัมภีร์ก็บอกว่าบางคนเนี่ยมีฤทธิ์อำนาจแต่เป็นผู้เผยพระวจนะเท็จนะครับโอเคเพราะฉะนั้นคำถามต่อไปนะครับที่เราถามมาตั้งแต่แรกนะครับ ในอาจารย์เปาโลสอนเราอย่างหนึ่งบอกว่าให้เราทดสอบ และแยกแยะวิญญาณนะครับหมายความว่าให้แยกแยะผู้เผยพระวจนะที่แท้จริงออกจากผู้เผยพระวจนะที่เท็จ นะครับผม มันอยู่ใน หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อสามนะครับผมจะให้เราอ่านด้วยกันนะครับหนึ่ง สอง สามท่านที่รักทั้งหลายอย่าเชื่อทุกๆวิญญาณแต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่เพราะว่ามีผู้เผยพระวจนะเท็จจำนวนมากได้ออกมาในโลกพวกท่านก็รู้จักพระวิญญาณของพระเจ้าโดยข้อนี้คือพระวิญญาณทุกดวงที่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาเหนือ วิญญาณนั้นก็มาจากพระเจ้าและวิญญาณทุกดวงที่ไม่ยอมรับพระเยซูวิญญาณนั้นก็ไม่ได้มาจากพระเจ้าวิญญาณนั้นแหละเป็นศัตรูของพระคริสต์ซึ่งพวกท่านได้ยินว่าจะมาและขณะนี้ก็อยู่ในโลกแล้วครับ ผมคิดว่าในทุกวันนี้ก็ยังมีผู้เผยพระวจนะเท็จอยู่นะครับ ก่อนที่เราจะ แยกแยะนะครับว่า ผู้เผยพระวจนะเท็จเป็นยังไงเนี่ยก่อนอื่นนะครับ เราต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่า เราต้องรู้ว่าเมื่อเราเป็นผู้เชื่อนี้เนี่ย เราสามารถเห็นโลกฝ่ายวิญญาณและโลกฝ่ายวิญญาณนี้มีจริง นะครับและเราสามารถเข้าถึงโลกฝ่ายวิญญาณได้ คำหลอกลวงแรกเลยนะครับของคริสเตียนก็คือว่า ไม่มีโลกฝ่ายวิญญาณนะครับทุกอย่างทำด้วยสติสัมปชัญญะนะครับแล้วก็ไม่มี สิ่งเหนือธรรมชาตินะครับ ไม่มี คริสเตียนบางคนเนี่ยไม่เชื่อแม้กระทั่งมีมารซาตานนะครับเขาบอกว่าเมื่อเราทำผิดนั่นน่ะเพราะว่ามันเป็นการกระทำของเราเองนะครับไม่ใช่มารซาตานหรอกยูก็พยายามหามารซาตานเพื่อไปโทษนะครับ ผมอยากจะบอกว่าโลกฝ่ายวิญญาณมีอยู่จริงนะครับและโลกมิติที่มองไม่เห็นนี้เนี่ยส่งผลกับมิติที่มองเห็นนะครับ อันนี้คือ พื้นฐานที่เราจะเริ่มต้นอย่างนี้กันนะครับพี่น้อง พี่น้องคิดดูว่าถ้าสมมุติเราไม่เชื่อถ้าเราเป็นคริสเตียนที่เราไม่เชื่อว่ามีโลกฝ่ายวิญญาณอยู่นะครับเราเหมือนปิดตาตัวเองนะครับในขณะที่มีโลกฝ่ายวิญญาณอยู่จริงแต่เราปิดตาตัวเองบอกไม่มีโลกฝ่ายวิญญาณไม่มีโลกฝ่ายวิญญาณไม่มีโลกฝ่ายวิญญาณสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราก็จะพยายามไม่เข้าใจมันและจะ ไม่พยายามที่จะเข้าใจมันและไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและไม่รู้จะรับมือยังไงทั้งทั้งที่แท้จริงแล้วเนี่ยโลกฝ่ายวิญญาณหรือมิติที่มองไม่เห็นนี่เนี่ยส่งผลกับมิติที่มองเห็นอย่างมากนะครับผมนี่คือบรรทัดฐานของเรานะครับเราต้องเริ่มต้นจากการเชื่อก่อนว่าโลกฝ่ายวิญญาณ ส่งผลชีวิตส่งผลต่อเราในฐานะผู้เชื่อ นะฮะ โอเคจากหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อสามนี้เนี่ย ผู้เผยพระวจนะเท็จนะครับ มีลักษณะเพิ่มเติมอย่างนี้อีกนะครับผู้เผยพระวจนะเท็จเนี่ยคือคนที่ไม่เชื่อในการไถ่ของพระคริสต์นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายคำศัพท์ให้กับพวกเราฟังนะครับหนึ่งในลักษณะของผู้เผยพระวจนะเท็จเนี่ยก็คือว่าเขาจะต่อต้านพระคริสต์นะครับหรือว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า antichrist นะครับ แต่เมื่อเราพูดถึงว่าเขาเป็นคนที่ antichrist นะครับไม่ได้หมายความว่าเขาปฏิเสธพระเยซูนะครับ การปฏิเสธพระเยซูเนี่ยคือ anti Jesus นะครับ คำว่า Christ Jesus กับ Christ เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ Christ ในมันมาจากภาษากรีกนะครับซึ่งรากศัพท์เนี่ย มาจากคำว่า Christos นะครับหรือว่าแปลว่าผู้ที่ได้รับการเจิมนะครับ การเจิมนี้เนี่ย คำนี้เนี่ย เกี่ยวข้องกับพลังและฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อผมพูดตั้งแต่แรกใช่ไหมบอกว่า เมื่อสมัยของพระเยซูในสมัยนั้นเนี่ยมีคนที่เหมือนเป็นตัวก๊อปปี้ของพระเยซูเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีคนเป็นผู้เผยพระวจนะเท็จเยอะแยะมากมายนะครับแต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าเขามีความคิดที่ดีเขามีคำสอนที่ดีเขามีเหตุผลที่ดีเขาเป็นนักปราชญ์เขาเป็นคนที่ฉลาดมาก แต่ไม่มีฤทธิ์อำนาจนะครับไม่สามารถไม่มีพลังและไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาตินะครับผม เมื่อไหร่ก็ตาม แล้วแล้วเขาก็จะไล่สอนว่าพระเยซูนี้เนี่ย ไม่ทำการอัศจรรย์อีกต่อไปคริสตจักรในเวลานี้ไม่มีการเผยพระวจนะอีกต่อไปไม่มีการรักษาโรคอีกต่อไปไม่มีสิ่งเหนือธรรมชาติอีกต่อไปไม่มีการไล่ผีอีกต่อไปนะครับ คำว่าเหนือธรรมชาติเป็นคำที่ห้าม นะครับ ผมอยากจะบอกว่า ความคิดนี้เป็นความคิดที่อันตรายนะครับเพราะพระคัมภีร์ก็บอกเรานะครับฮิบรูบทที่สิบสามข้อแปดบอกว่าพระเยซูทรงเหมือนเดิมเมื่อวานนี้วันนี้และตลอดไปเป็นนิจนะครับ คำนี้เป็นคำที่ถกกันมากในคริสเตียนโดยเฉพาะในประเทศไทยบอกว่าการอัศจรรย์เนี่ยเกิดขึ้นในสมัยอัครทูตเกิดขึ้นในสมัย ช่วง early church นะครับคริสตจักรยุคแรกนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยพระองค์ไม่ทำแล้วการอัศจรรย์หายไปหมดแล้วนะครับ ผมอยากจะถามว่า มันมีบันทึกที่ไหนในพระคัมภีร์ที่บอกว่าหายไปแล้วนะครับพระคัมภีร์ไม่ได้เขียนนะครับเขียนอยู่อย่างเดียวบอกว่าพระเยซูเหมือนเดิมตั้งแต่เมื่อวานวันนี้และสืบไปเป็นนิจแล้ววันนี้รวมอยู่ในสืบไปเป็นนิจด้วยนะครับการอัศจรรย์ไม่ได้หายไปนะครับแต่สิ่งที่พระองค์ต้องการให้เพิ่มขึ้นในระดับที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆต่างหากนะครับเหมือนพระสิริสู่พระสิริไปเรื่อยๆนะครับ ในสองโครินธ์บทที่สิบเอ็ดอาจารย์เปาโลบอกเราว่ามีบางคนนะครับที่เทศนาถึงพระเยซูนะครับที่บอกว่าพระเยซูเนี่ยเป็นผู้สอนที่ดีนะครับแต่ไม่มีฤทธิ์อำนาจนะครับไม่สามารถทำสิ่งอัศจรรย์ได้นะครับผมและเมื่อเรารับใช้พระคริสต์นะครับ ผู้นั้นนะครับเราก็เต็มไปด้วยเหตุผลแต่ว่าเราไม่แสวงหาสิ่งที่เป็นฤทธิ์อำนาจนะครับ หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสี่ถึงข้อหกนะครับเปาโลได้พูดกับเรานะครับบอกว่าให้ระวังคนเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้อง พูดอีกอย่างหนึ่งได้ว่า ผู้เผยพระวจนะเท็จ คือผู้ที่ไม่เชื่อว่า ในคริสเตียนมีฤทธิ์อำนาจ ในคริสเตียนมีมิติเหนือธรรมชาติ เมื่อเราตัดมิติเหนือธรรมชาติออกจากชีวิตของคริสเตียน นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์สื่อสารกับเราบอกว่าผู้สอนนั้นคือผู้เผยพระวจนะเท็จทันทีนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมจะ สรุปให้กับพวกเรานะครับ อันนี้คือข้อแรกนะครับข้อที่สองผู้เผยพระวจนะเท็จนะครับลักษณะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะไม่ฟังใครนะครับ เขาจะเชื่อว่าพระเจ้าบอกกับเขาทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่ผมพูดไปแล้วว่าเขาเป็นตัวแทนของพระเจ้านะครับ ผมเคยมีประสบการณ์กับบางคนนี้เนี่ยผมไป conference สัมมนาใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็มีมีผู้เผยพระวจนะเหมือนกับเป็น ผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับอายุสูงวัยหน่อยนะครับแล้วก็แต่งชุดขาวนะฮะแล้วก็ เดินแล้วก็สั่นไปเรื่อยนะครับสั่นสั่น แล้วเขาก็บอกว่า ตอนนั้นผมไปที่ conference ใหญ่เป็น speaker เนี่ยเป็นคนที่แบบระดับโลกนะครับเขาก็บอกว่าเขาเป็น intercessor หรือว่านักอธิษฐานแบบ วิงวอนนะครับให้กับอาจารย์คนนี้นะครับเพราะพระเจ้าสั่งเข้ามาแบบจากแผ่นดินสวรรค์แล้วก็แต่อาจารย์คนนี้ไม่รู้นะครับแต่เขาว่าติดต่อกับพระเจ้าตลอดและสิ่งในที่เขาพูดเนี่ยเหมือนกับว่าอาจารย์พูดตามสิ่งที่เขาพูดเขาเป็นเหมือนกับตัวกลางอะไรมาเนี่ยนะครับ โอเค พี่น้องมันจะมี เราปฏิเสธไม่ได้ว่า จะมีคนบางประเภทซึ่งผมไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะแล้ววันนี้ไม่ได้บอกว่าจะมาประณามเขานะ แต่มีคนบางประเภทที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า hyper spiritual หมายความว่าผมไม่รู้จะแปลคำนี้ยังไงแต่ว่ามีคนบางประเภทอะที่แบบรู้สึกว่าทำตัวแบบ holy หรือว่าฝ่ายวิญญาณแบบจ๋าเลยอะคือแบบ แบบบริสุทธิ์บริสุทธิ์แล้วแบบฝ่ายวิญญาณแตะไม่ได้แบบไม่ใช่คนปกติอะครับเหมือนกับแบบเป็นทูตสวรรค์ลอยมาทำตัวแบบนี้อะไรนะครับการแต่งตัวการพูดความคิดอะไรเงี้ยนะครับผมบางทีไปพูดกับเขาก็เขาอาจจะพูดภาษาแปลกๆกลับมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปว่าเราจะช่วยเหลือคนเหล่านี้ได้ยังไงด้วยแต่ บางคนเนี่ย ผู้เผยพระวจนะเท็จเนี่ยหลายครั้งลักษณะของเขาก็คือว่าเขาจะเป็นอย่างนี้แหละพี่น้อง ฝ่ายวิญญาณจ๋ามากเลยนะครับไม่เหมือนเป็นมนุษย์นะครับเหมือนเป็นอะไรสักอย่างนะครับ hyper spiritual นะครับทำตัวเหมือนกับว่าเป็นคนพิเศษที่พระเจ้าได้เลือกไว้นะครับแล้วเมื่อมีใครถามเขานะครับพระเจ้าพระเจ้าบอกฉันว่าพระเจ้าบอกฉันอย่างนี้วันนี้พระเจ้าบอกให้ฉันก้าวเท้าซ้ายออกมาก่อนแล้วก็ก้าวเท้าขวาครึ่ง step ตามแล้วก็วันนี้พระเจ้าบอกให้ฉันใส่ชุดนี้พระเจ้าบอกให้ฉันกินนี้พระเจ้าบอกให้ฉันกลืนน้ำลายอะไรเงี้ยนะครับ คือ <laughs> จะพูดแต่ไม่พูดเดี๋ยวอ่ะเขามักจะพูดว่าพระเจ้าพูดว่านะครับจริงๆแล้ว คำที่เขาสื่อเป็นในเนี่ยก็คือว่าหลายครั้งบางทีมันอาจจะมีคนอย่างนี้จริงๆก็ได้นะพี่น้องผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่จากประสบการณ์ของผมนี้เนี่ยเมื่อเจอคนแบบนี้เนี่ย หลายครั้งเท่าที่ผมสัมผัสก็คือว่าเขามีความ insecurity หรือว่าความไม่มั่นใจหรือไม่มั่นคงอยู่ข้างใน กลัวว่าจะไม่ได้เป็นที่ยอมรับ นะฮะแล้วก็สื่อเป็นในว่าฉันไม่ต้องการความคิดเห็นของเธอเธอไม่ต้องมาตักเตือนหรือไม่ต้องบอกพระเจ้าพูดอะไรกับฉันเพราะฉันน่ะได้ยินจากพระเจ้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ศิษยาภิบาลหรือผู้นำไม่มีใครมีอิทธิพลเหนือฉันได้ฉันได้ยินจากพระเจ้าโดยตรง นะครับ ผู้ชนะเท็จมักจะบอกว่าเนี่ยฉันไม่มีโบสถ์นะครับฉันไม่มีผู้เลี้ยงฉันไม่มีหัวหน้าเซลล์ฉันไม่มีใครเลยนะครับเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงของฉันและฉันอยู่ใน World Church นะครับคริสตจักรโลกเหมือนที่อาจารย์หมอชอบพูดนะครับ โบสถ์ของฉันเนี่ยคือทุกที่คือโบสถ์และฉันรับใช้เพียงผู้เดียวคือพระเจ้านะครับผม แต่ความจริงพี่น้อง ถ้า คนคนนั้นหรือว่าเราเนี่ยถ้าใครคนใดคนหนึ่งยอมจำนนกับพระเจ้าอย่างแท้จริงยอมชีวิตกับพระเจ้าอย่างแท้จริงนี้เนี่ย ผลที่มันออกมาเนี่ยคือว่าเขาจะเชื่อฟังผู้นำฝ่ายวิญญาณ เชื่อไหมว่าศิษยาภิบาลแต่ละคนผู้นำแต่ละคนพระเจ้าได้เลือกแล้วก็ให้สิทธิอำนาจกับเขา เพื่อที่พระเจ้าจะได้พูดหลายครั้งพูดผ่านทางผู้นำของเรา พูดผ่านทางศิษยาภิบาลของเรา เมื่อเราพูดว่าเราเชื่อพระเจ้าเรายอมจำนนกับพระเจ้าพระเจ้าบอกเราว่าโอเคดีงั้นยอมจำนนกับสบของยู นะฮะหากเราพูดว่าเราติดตามพระเยซูแต่เราไม่ได้ติดตาม ผู้นำที่พระองค์ได้แต่งตั้งไว้ให้มีอำนาจและมีคำพูดและเหนือชีวิตของเรานั้นน่ะ มันหมายความว่าเหมือนกับเรากำลังหลอกตัวเองอยู่นะครับ มีหลายครั้งที่แน่นอน เรามีคำโกหกที่อยู่ในชีวิต และเราก็ต้องการใครบางบางใครบางคนที่มาช่วยเราดึงออกมาจากคำโกหกนั้นนะฮะช่วยนำทางให้ทิศทางให้กำลังใจอยู่กับเราเป็นครอบครัวกับเรานะครับสร้างเราเพื่อที่เราจะเป็นสาวกที่เติบโตในพระคริสต์นะครับแต่เมื่อเราปฏิเสธความช่วยเหลือจากเพื่อนของเราจากหัวหน้าจาก ศิษยาภิบาลกลุ่มของเราผู้นำของเราศิษยาภิบาลของเรานะครับ มันเหมือนกับว่าเรากำลังแบบหยุดไม่ให้ตัวเองเจริญเติบโตหรือว่าเป็นสาวกของพระคริสต์เหมือนเราหยุดให้เราเป็นแค่เด็กอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่ง เหมือนกับว่าขวางกั้นพระพรที่พระเจ้าจะให้กับเรานะครับ สิ่งนี้อยู่ในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อเจ็ดถึงข้อสิบเจ็ดผมจะไม่อ่านนะครับแต่ว่าพี่น้องสามารถอ่านเองได้นะครับ แล้วคนประเภทนี้เนี่ยที่ hyper spiritual เนี่ยลึกๆแล้ว มันมาจากความไม่มั่นคงข้างในนะฮะแล้วเมื่อมีผู้นำพยายามเข้าไปเพราะรู้ว่ามีปัญหาไง เข้าไปพยายามพูดกับเขานะครับพี่น้องไม่รู้ว่าเราเคยมีประสบการณ์ไหมแต่ว่าบางคนนี้เนี่ย แบบมาโบสถ์เราก็ไม่รู้เป็นใครแต่ก็แบบน่ากลัวหน่อยๆโบสถ์เราก็อ่า ก็เคยมีนะครับยืนอยู่หลังโบสถ์แล้วก็แบบโบกธงนะครับหรือว่าเดินหรือว่าทำอะไรนะครับ แล้วบางทีเราก็เห็นแล้วว่ามันรบกวนนะครับหรือว่าธงมันจะโดนหัวเด็กนะครับแล้วก็เข้าไปบอกนะครับบอกว่าพี่แบบ แบบเอ้ยโบกได้แบบเคารพในหัวใจอะไรเงี้ยที่ที่ทำแต่ว่า คือ เขาก็จะบอกไม่ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าเรียกฉันฉันต้องโบกท่านี้ฉันต้องทำอย่างนี้ ฉันต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าเรียกนะครับโอเคครั้งแรกเราพูดก็ยังโอเค ที่เขามั่นใจโอเคมันอาจมันมันอาจจะมาจากพระเจ้าจริงๆก็ได้ แล้วเราก็โอเคแต่มันก็ไม่ไหวแล้วเราก็เข้าไปพูดอีกหนึ่งรอบอ่ะก็ยังเหมือนเดิมนะครับแล้วเหมือนกับยิ่งไปเผชิญหน้ากับเขานะครับยิ่งเผชิญหน้ามากเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าโหแสดงว่าถ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าจริงๆนี้เนี่ยมันต้องมีแรงต้านมันต้องมีแรงต้านแบบว่าประมาณว่า ศัตรูกำลังทำนะครับเราต้องแบบโบกให้แรงขึ้นนะครับโบกให้แรงขึ้นนะครับอันนี้คือตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงแต่ว่าลักษณะของของคนเหล่านี้เนี่ยก็คือว่าเมื่อเขา เขาจะไม่รับคำตักเตือน และเขาจะไม่รับความคิดเห็นจากคนอื่น และเขาจะไม่อยู่ใต้สิทธิอำนาจของใครคนใดคนหนึ่งเลยนะครับเพราะมองว่าการแก้ไขให้ถูกต้องเนี่ยหรือเป็นการขัดจังหวะหรือว่ารบกวนสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำในเวลานั้น ก็กลับไปเรื่องเดิมเขาคิดว่าเขาได้ยินจากพระเจ้าคนเดียวแต่คนอื่นไม่ได้ยินนะครับก็เป็นการตัดสินนะฮะ มากกว่านั้นเขาคิดว่าเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลอย่างยิ่งนะครับก็ดูในสมัยอิสราเอลสิ เนี่ยผู้เผยพระวจนะเนี่ยเขาด่ากันทั้งเมืองแต่ว่ามาจากพระเจ้านะครับเนี่ยแบบเวลาเผยพระวจนะว่าอิสราเอลจะเป็นยังไงโอ้ใครก็ไม่ชอบใครก็ด่านะครับผมจะบอกพี่ครับเราอยู่ในพันธสัญญาพันธสัญญาใหม่ไม่ได้อยู่ในพันธสัญญาเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ้างว่า แบบเป็นผู้เผยพระวจนะจากพันธสัญญาเดิมนี้เนี่ยจะบอกว่า ตอนนี้เราอยู่ในพันธสัญญาใหม่แล้วและเราไม่ใช่กฎเกณฑ์เดียวกัน ผู้เผยพระวจนะในพันธสัญญาใหม่เนี่ยไม่เหมือนกับผู้เผยพระวจนะในพันธสัญญาเดิมอีกต่อไปนะครับ ในพันธสัญญาใหม่เนี่ยอาจารย์เปาโลได้บอกในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อสามสิบสองบอกว่าจิตวิญญาณของผู้ผู้เผยพระวจนะนั้นน่ะย่อมอยู่ใต้บังคับของผู้เผยพระวจนะหมายความว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ช่วยให้เราบังคับตัวเองได้ถึงแม้ว่าเราได้ยินจากพระเจ้าถึงแม้ว่าเราได้เห็นทูตสวรรค์บินไปบินมา แต่ว่าการเลือกที่จะพูดการเลือกที่จะสำแดง เพราะว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เราสามารถเลือกที่จะพูดและเลือกจะควบคุมแมสเสจที่เราจะพูดได้และทำได้ นะครับ ผู้เผยพระวจนะที่แท้จริงเต็มใจในการรับคำแก้ไขนะฮะ ผู้เผยพระวจนะที่แท้จริงนะครับยอมรับคำแนะนำนะครับของผู้นำให้เกียรติผู้ที่มีสิทธิอำนาจที่พระเจ้าได้แต่งตั้งและเจิมไว้นะครับ และรู้ว่าพระเจ้าสามารถพูดกับเขาได้และสามารถพูดกับคนอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะฮะ โอเคข้อที่สามนะครับ ผู้เผยพระวจนะเท็จไม่ได้ขับเคลื่อนภารกิจของเขามาจากความรักนะครับแต่เคลื่อนออกจากความต้องการที่อยากจะได้รับการยอมรับ จากคนอื่น นะครับ อันนี้ไม่ใช่เพียงแค่เป็นการเผยพระวจนะเท่านั้นแต่ผมจะบอกว่าทุกอย่างที่เราทำพระกิตติคุณของพระเจ้าเนี่ยเริ่มต้นบอกว่า พระบิดาได้ส่งพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาตายเพื่อเรา เพื่อที่เราจะได้รับมรดก ที่พระเยซูสมควรได้รับแต่เราได้รับ พี่น้องจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยเริ่มมาจากความรัก เริ่มมาจากพระคุณสิ่งที่เราไม่สมควรได้รับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่เราทำนี้เนี่ย ทุกอย่างที่เราวันนี้ที่ผมมาสอน ทีมนมัสการที่เดี๋ยวกำลังจะมาซ้อมพี่น้องที่มาร่วมชั้นเรียนกับผม ทุกๆอย่างการกระทำทุกอย่างของเราไม่ว่าพันธกิจหรือการรับใช้อะไรก็ตามพี่ซับที่อยู่ กล้องข้างหลังตักที่อยู่กล้องข้างหลังทุกอย่างต้องออกมาจากความรัก ความรัก คือแรงจูงใจหลักของการการกระทำทุกๆอย่างในคริสตจักรทุกพันธกิจนะครับ แต่ผู้เผยพระวจนะเท็จเนี่ยไม่ได้ขับเคลื่อนออกมาจากความรัก แต่ขับเคลื่อนออกมาจากความกลัวที่จะไม่มีใครยอมรับเขาแล้วก็พยายามดึงคนเข้ามาหาเขานะฮะ หัวใจของการทำทุกพันธกิจโดยเฉพาะการเผยพระวจนะในในวันนี้นะครับ ทำขับเคลื่อนออกมาจากความรักของพระเจ้านะครับ เราจำเป็นต้องถามว่า สิ่งที่เราทำออกไปนี้เนี่ย เราทำเพื่อให้คนที่กำลัง ฟังอยู่หรือว่าคนที่ได้รับหรือว่าคนที่มีผลกระทบเนี่ย เราได้ทำให้เขาเติบโตขึ้นไหมเราได้ดึงสิ่งที่ดีที่สุดออกจากเขาไหมนะครับ แล้วเรา มีความรักที่ประเภทที่ไม่จดจ่อกับความผิดหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะอ่านให้กับพวกเราฟังหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบเอ็ด เรารักก็เพราะพระองค์รักทรงรักเราก่อนถ้าใครกล่าวว่าข้าพเจ้ารักพระเจ้าแต่ใจยังเกลียดชังพี่น้องของตนเขาเป็นคนพูดมุสาเพราะว่าผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนที่มองเห็นแล้วจะรักพระเจ้าที่มองเห็นไม่ได้พระบัญญัตินี้เราได้มาจากพระองค์คือให้คนที่รักพระเจ้านั้นรักพี่น้องของตนด้วย นะข้อที่สี่นะฮะ ผู้เผยพระวจนะเท็จใช้ความกลัวเป็นการขับเคลื่อน นะฮะ มี บางคนนะครับที่เขาได้ยินจากพระเจ้าจริงๆ แล้วก็เขารู้ว่าพระเจ้ากำลังพูดอะไรจริงๆแต่ว่าหัวใจของการเป็น ผู้เผยพระวจนะเท็จเนี่ยมันเริ่มเปิดเผยออกมาเพราะว่าไม่รู้พี่น้องเคยได้ยินหรือเปล่านะครับพูดว่าเนี่ย พระเจ้าอ่ะบอกฉันฉันฝันและพระเจ้าพูดกับฉันเกี่ยวกับเรื่องของคุณพระเจ้าบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณให้กับฉัน แต่ว่าฉันไม่บอกเธอหรอก มันคืออะไร นะครับ แล้วพอ เออจริงๆแล้วจะบอกทำไมใช่ไหม ใช่ไหมนี่ลุดขึ้นแล้วนะครับขึ้นแทน แล้วจะบอกทำไม เดี๋ยวจะบอกให้ฟังจะมีคนประเภทนี้มีคนประเภทนี้จริงๆ พระเจ้าพูดกับฉันว่าเธอมีความผิดอะไรแต่ฉันไม่บอกหรอก เออฉันรู้ว่าเธอมีความลับอะไรซ่อนอยู่แต่ฉันไม่บอกหรอกแต่ฉันรู้นะพระเจ้าบอก อันนี้ไม่ใช่เพียงเป็นเพียงแค่คำเผยวจนะเท่านั้น แต่ว่าหลายครั้งเรื่องน่าเศร้าคือเรามีผู้นำแบบนั้นพี่น้องที่เป็นคริสเตียนโดยที่เขาไม่รู้ตัว ฉันรู้แต่ฉันไม่บอก เนี่ย แบบพยายามกักข้อมูลนะครับแล้วเมื่อการกระทำคำพูดประมาณนี้เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคนที่ได้รับฟังเนี่ย บางคนที่เป็นลูกแกะก็เกิดความกลัวใช่ไหมโดยเฉพาะเป็นผู้นำใช่ไหมเฮ้ยเราทำเร็วขนาดเฮ้ยอาจารย์เขารู้เฮ้ยแบบอะไรผิดวะเฮ้ยอะไรคือเริ่มเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนะครับ แต่ว่าคำพูดเหล่านี้เนี่ยถึงแม้มันเป็นเหมือนกับ ไม่มีอะไรนะแต่จริงๆอ่ะเพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยเขามีความกลัวและในการเผยพระวจนะของเขาในการสอนของเขาเนี่ยมันบ่มเพาะความกลัวให้กับหัวใจของคน เพื่อที่เมื่อคนมีความกลัวเนี่ยเขาจะควบคุม ลูกแกะของเขาได้ไม่ใช่ลูกแกะของพระเจ้านะควบคุมคนคนนั้นได้หลายครั้งเนี่ยคริสตจักรเริ่มต้นด้วยความกลัวพยายามควบคุมลูกแกะให้ได้ ไม่ได้ให้ทางเลือกกับเขาไม่ได้ให้เสรีภาพกับเขาในการที่เขาจะเป็นสาวกของพระคริสต์นะครับ ในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบแปดบอกงี้ในความรักไม่มีความกลัวแต่ความรักที่สมบูรณ์ก็ขับไล่ความกลัวออกไปเสียเพราะความกลัวเกี่ยวข้องกับการลงโทษและผู้ที่กลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์แบบ นะ ไม่ว่า เราจะทำอะไรก็ตามผมพูดอีกรอบนะครับความรักต้องเป็นจุดศูนย์กลางนะครับคำพูดของเรา จุดเริ่มต้นจะมาจากความรักนะครับ การ ทำทุกอย่างของเราต้องเริ่มต้นมาจากความรักนะครับข้อที่ห้า ผู้เผยพระวจนะเท็จมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือว่าผู้เผยพระวจนะเท็จ ไม่มีความสัมพันธ์กับใครไม่มีเพื่อนไม่มีผู้นำไม่ผมอยากจะใช้คำว่าไม่ทำพันธสัญญากับใครเลยในพระกายของพระคริสต์นะฮะ เท่าที่ทราบเท่าที่ผมมีประสบการณ์นะครับยังไม่เคยเห็นผู้เผยพระวจนะเท็จคนไหนนะครับ ที่ยอมจำนนต่อผู้นำ หรือว่ามีครอบครัวที่มีคนสามารถพูดได้คนประเภทนี้มักจะอยู่ในโบสถ์นะฮะแล้วก็บอกว่าฉันมีความคิดของตัวเองฉันคิดว่าแบบนี้ดีฉันไม่สนหรอกว่าพาสแบบศิษยาภิบาลพูดยังไงฉันไม่สนหรอกว่าเพื่อนร่วมงานฉันคิดยังไงก็ฉันคิดแบบนี้พระเจ้าบอกฉันแบบนี้ นะฮะ แล้วเขาก็ใช้คำพูดว่าฉันเป็นตัวของตัวเองฉันมีแนวทางของตัวเอง นะครับผม เพราะฉะนั้นจะบอกว่า นี่คือลักษณะและกลิ่นของผู้เผยวจนะเท็จนะครับก็คือว่าไม่ได้ทำพันธสัญญา และไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับใครเลย ในคริสตจักรนะครับแล้วก็คำพูดของคนที่ทำพันธสัญญาด้วยเนี่ย ไม่มีไม่มีส่วนที่จะเข้าไปขัดเกลาชีวิตของเขา นะฮะ คนส่วนใหญ่นะครับ ไม่ผูกพันแม้กระทั่งคริสตจักรใดๆนะครับเดินทางจากโบสถ์หนึ่งไปโบสถ์หนึ่งแล้วก็พยายามพิสูจน์นะครับว่าให้คนเห็นด้วยกับคำพูดของเขานะครับว่าถ้าสมมติโบสถ์นี้ไม่ฟังโอเคไปอีกโบสถ์หนึ่งแล้วก็ไปเรื่อยๆเดินทางไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนยอมรับในสิ่งที่เขาพูดนะครับแล้วก็ พยายามสร้างฐานนิยมนะครับในที่สุดเนี่ย ก็ไปดูแต่ละที่แต่ละที่แต่ละโบสถ์ก็จะมีฝูงแกะอยู่นะครับ คนคนนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนหมาป่านะครับในคราบฝูงแกะนะครับเข้ามาพยายามอยู่ด้วยพูดพูดเหมือนจะเชื่อฟังแต่ไม่เชื่อฟังนะครับเหมือนจะทำตามแต่ไม่ทำตามนะครับแล้วก็มีแรงจูงใจของตัวเองนะครับแต่แล้วแล้วก็โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ เขาก็จะบอกว่าพยายามดึงบางคนให้มาอาชอบเขานะครับด้วยเหตุผลอะไรต่างๆนานานะครับ แล้วก็โดยส่วนมากนะครับลัทธิเทียมเท็จก็เกิดขึ้นจากอย่างนี้แหละครับว่ามีผู้เผยพระวจนะเท็จนั้นเนี่ยพยายามเอาคำสอนบางคำสอนแล้วก็ไปขยายให้มันเป็นเรื่องราวอะไรของเขาเนี่ยนะครับ เนื่องจากเขาไม่ได้มีพันธสัญญากับพระกายของพระคริสต์เนี่ยเขาก็ดึงเอาสมาชิกหรือว่าลูกแกะของโบสถ์ต่างๆแล้วไปตั้งชุมชนใหม่ซึ่งตั้งศาสนศาสตร์ที่ผิดเพี้ยนนะครับ ผมจะพูดคำว่าพันธสัญญานิดหนึ่งนะครับเหมือนกับชื่อผมพันธสัญนะครับพันธสัญญาเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าความสัมพันธ์ที่เราไม่ได้จ้องที่จะได้รับจากคนอื่นนะครับแต่เป็นความสัมพันธ์ที่เราให้อะไรกับอีกคน นะครับ เหมือนสิ่งที่พระเยซูทำในยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบสามบอกว่าไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้คือการสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตน นะฮะ ผู้เผยพระวจนะเท็จมาเพื่อลักฆ่าและทำลาย ผู้เผยพระวจนะเท็จมาด้วยหัวใจที่อยากจะได้รับการยอมรับนะฮะผู้เผยพระวจนะเท็จต้องการ ที่จะดึงลูกแกะออกไปแล้วก็สร้างคะแนนเสียงให้กับตัวเองนะครับ โอเค นะฮะคราวนี้พูดมาถึงตอนนี้เนี่ย ผู้เผยพระวจนะเท็จนี่ช้ำหมดแล้วนะครับรู้สึกว่าเป็นคนเลวๆนะครับคนที่เป็นผู้เผยพระวจนะเท็จนะแต่ผมจะบอกว่า ไม่มีใครที่เกินเอื้อมที่พระเจ้าไม่สามารถรักษาเขาได้ นะครับถึงแม้เรารู้สึกว่าใครบางคนเนี่ยที่เราโอ้โหแบบ คนนี้แบบเขาไม่รู้ตัวเลยนะว่าเขาเป็นผู้เผยพระวจนะเท็จเนี่ยแต่ผมจะบอกว่า พระเจ้าอยากจะดึงเขากลับมานะครับและพระเจ้าอยากจะให้เขา อยู่ในทางของพระองค์และพระเจ้าอยากจะให้เขากลายกลับกลายเป็นคนที่ หัวใจอ่อนนะครับแล้วก็ยอมจำนนชีวิตของเขากับพระเจ้าจริงๆนะครับ